สวัสดีครับกับบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้มาที่นานะครับ มาเก็บ มุ้งดักปลาดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่าครับ ดูนะครับบรรยากาศตอนเช้า นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้า แดดกำลังจะออกนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
อัน
มีแต่ปลาก็ดี
อันแรกมีแต่ปลากัน อันนี้อาจจะไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ไม่มีกุ้งเลย
ไม่ มันมีแต่อันนั้นอ่ะ พี่มอนดูตรงนั้นดิปลาเต็มเลย น่ะ มองไปฝั่งนั้นดิ
เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปก่อนกดครับ นี่นะครับ หว่านข้าวไปแล้วนะครับของเรา ข้าวตายหมดนะครับ มาดู นี่ทุกคน ลงทุนไปตั้งหลายหมื่นนะครับ ผมเพิ่งจะมาตก ดูสิครับ ข้าวตายหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องหว่านใหม่ ต้องเริ่มใหม่หมด นี่แบบ อยู่บ้านๆนะครับกินแบบบ้านๆเดี๋ยวมาดู หมาใครครับ ไปดูมุ้งที่เราดักไว้ดีกว่า
อาจจะได้ปลากระดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ปลาตัวใหญ่
ถ้ามันได้น้อยเราก็จะปล่อยมันออก
ปลาตัวใหญ่มันออกได้ <laughs> อยู่ตรงนี้นะ มีไหม มีเลย ใช่เหรอ เห็นไหมทำไมพ่อบอกจะไม่
ดูกุ้งเยอะเลยนะครับ เพื่อน น้องๆดู กุ้งกับปลา ซิวเยอะเลยนะ เห็นกุ้งไหม
กุ้งมันใส
กุ้งเต็มเลย
เจ๊จากกุ้งก็เยอะอยู่นะจ๊ะ
แบบ
แล้วหนูจะเดินไปได้ไหม ขอขึ้นก่อน
แต่กุ้งมันมาจากไหนกันอันนี้น่าแปลกนะ
ใช่
เพราะว่าตอนสุดสระมันมีแต่หินแล้วมันไม่มีปลาไม่มีอะไรแล้ว อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยกุ้งครับ
กุ้งมันมาจากไหนตอนไหนพ่อบอกไม่มีกุ้ง
อุ้ยแล้วตัวใหญ่ด้วยดิ
นะ
นี่ กุ้งเต็มเลย
ตัวใหญ่มาก จ้าเอาไปเลี้ยงได้นะจ๊ะแต่เราจะกิน <laughs> ชุบแป้งทอดน่าจะอร่อย
ดูดิ ปลาซิวทอดกรอบ
<laughs> คิดแล้วก็อยากกินนะจ๊ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไหน รูปูแน่เลย
งูดิ
ใช่เหรอ หนูกลัว
เหมือนงูเลยเมื่อกี้นะมันเดินมุดหัวลงไป
หนูกลัว นะพ่อมีรูงูด้วย
เดี๋ยวมาดูดักตรงนี้นะครับ ว่าเยอะไหม
ฮะเราคิดว่าต้องเยอะแน่นอนฮะ เพราะปลามันจะอยู่แต่ช่วงกลางๆโอ
มันมีปูด้วย
้ โห เช็ด
ปูมันมากินกุ้ง
ปูมา <laughs> ปูมาได้ไงทุกคนเราไม่น่าเชื่อนะคะ
โอ้โห ว่าแล้วอันนี้ทำไมกุ้งน้อยปูแม่งกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมานับ เอาปูทิ้งเลย
ไม่
<laughs>
โอ้ จะต้ม
เราจะเอาไปต้มนะคะแล้วก็มาซดกระดองมันเลย
นี่ได้อย่างไหนกินอย่างนั้นครับ ไม่เลือดหรอก
เราไม่เรื่องมาก
อันสุดท้าย ดักแค่5 อันนะครับ อันสุด ท้ายครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ว่าหยิบไม่ถึง
อันนี้ก็น่าจะกุ้งเยอะนะ <laughs> เฮ้ยเยอะ
ก็ได้อยู่
หมดแล้ว มาเก็บสาหร่ายพวงองุ่นได้ <laughs>
ได้อยู่ดิ ไป เสร็จแล้ว วันนี้ผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไร ไปรับชมกันเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ